สวัสดีครับ ผมพายุสุริยันครับ ก็เพลงอัดมาแล้วก็ ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆมาจนถึงทุกวันนี้ก็40กว่าชุด แล้วเพลงที่ชุดแรกก็ที่ดังขึ้นมาก็มีหนุ่มเล่หนังหน่วยเล่หนังไปไหนไปด้วยมตลวแล้วจดหมายจากปากใต้ แล้วก็มายุคหลังก็มามีชาติมันหลอยอกมีของธรรมดามี ถ้าแต่งน้องตายแล้วก็มาดังอีกสุดอีกครั้งหนึ่งก็คือหนุ่มเรืออวน แล้วก็มาของ มันเยอะอะเยอะมากอะดังดับดังดับดังดับเป็นเรื่องธรรมดาแต่เพียงแต่ว่าเรารู้ตัวว่าเราดังหรือไม่ดังเราก็ขอให้อยู่แบบเดิมอย่าเอาบนเวทีลงมา ด้านล่างอย่าเอาด้านล่างขึ้นไปบนเวที ขอให้รู้จักตัวตนอยู่แบบคน ธรรมดาไง ทำงาน รักลูกทุ่ง ส่งเสริมลูกทุ่งแค่นั้นเองหนุ่มเรืออ้วนเนี่ยจริงๆแล้วคนที่อัดก่อนแล้วก็ดังมาก่อนก็คือสุดรักอักษรทอง แต่ดนตรีมันคนละแบบกันดนตรีนู้นลูกทุ่งจ๋า ใช่ไหม อย่างของสุดรักแต่ของลูกทุ่งของพายุสุริยันเนี่ยดนตรีมันประยุกต์ มาเป็นแบบเป็นกึ่งสตริงเป็นเพื่อชีวิต โต้งคนด่านเกวียนเป็นคนทำดนตรีเลยออกมาแปลกแล้วก็มาดังติดตลาด เข้าตามเทคตามบาร์ยุคนั้นนะแล้วก็ยอดขายก็ทะลุดังตอนนั้นออกมาก็โอเค วันนี้ก็ขอฝาก แฟนๆเพลงตั้งแต่รุ่นเก่ารุ่นใหม่ ฝากกดติดตามช่องของพายุสุริยันด้วยพายุสุริยัน Channle ครับก็ฝากด้วยนะครับเพราะว่าเพลงมีเพลงใหม่ๆที่จะทำไป หลังจากนี้ที่จะทำก็จะลงในช่อง แล้วก็ฝากนักจัดรายการทุกท่านก็ฝากดึงเอาไป เปิดได้เลยไม่มีการที่จะฟ้องร้องอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ของพายุ ครับผมขอบคุณมากครับ